บทที่แปดสิบห้าความพ่ายแพ้ หลิวเฉิงเฟิงพูดด้วยรอยยิ้มที่เหยียดหยามว่าน่าขันเสียจริง หากว่าเขาสามารถเอาชนะได้แล้วจะถูกกดดันอย่างหนักได้อย่างไร แล้วถ้าเขาถูกกดดันอย่างหนักจะสามารถเอาชนะได้อย่างไรกัน คำตอบแบบนี้ของท่านมันดูขัดแย้งกันเป็นคำพูดที่ไร้สาระเสียจริง หลินหยุนก็ไม่ได้ที่จะไปมีปากมีเสียงกับเขาพูดด้วยท่าทางที่ไร้อารมณ์ว่าข้าพูดสุ่มสี่สุ่มห้าหรือไม่ดูดูกันไปก็จะทราบได้เอง หลิวเฉิงเฟิงร้อนรนที่จะกอบกู้ชื่อเสียงหน้าตาที่เสียท่าไปเมื่อครู่นี้เขาคิดว่าที่หลินหยุนพูดครั้งนี้เป็นการพูดมั่วซั่วสุ่มสี่สุ่มห้า ดีเลยข้าจะใช้ข้อเท็จจริงเพื่อมาเปิดโปงคำหลอกลวงของท่านหลิวเฉิงเฟิงพูดพร้อมรอยยิ้มที่มั่นใจ ซูจือเหลียงฝึกฝนวิชาวิทยายุทธตามที่หลินหยุนได้ถ่ายทอดให้เขาพลังภายในร่างกายแข็งแกร่งหนักแน่นกว่านักบูในระดับเดียวกันซูจือเหลียงเปี่ยมด้วยพลังภายในแต่กลับไม่เคยได้เรียนรู้กระบวนท่าวิชาใดๆเลย ยิ่งกว่านั้นนี่คือครั้งแรกที่ซูจือเหลียงประลองฝีมือกับผู้อื่นไม่เคยมีประสบการณ์แม้แต่น้อย ดังนั้นในช่วงสิบกระบวนท่าแรกซูจือเหลียงมือเท้าสับสนจนทำอะไรไม่ถูก อาศัยพึ่งพลังภายในที่แกร่งกล้าจึงยืนหยัดเอาไว้ได้ แต่ว่าซูจือเหลียงสติปัญญาดีมีไหวพริบรับรู้อะไรได้รวดเร็วหลังจากผ่านไปไม่กี่กระบวนท่าก็สามารถจับจุดรับรู้ถึงเคล็ดลับบางอย่างได้ต่อให้กระบวนท่าวิชาของฉินลู่จะงดงามแค่ไหนแต่ก็ไม่สามารถที่จะทดแทนส่วนของพลังภายในที่ขาดได้ท้ายที่สุดก็ต้องพ่ายแพ้ไป ผลของการต่อสู้ในครั้งนี้ตรงตามที่หลินหยุนคาดการไว้ตั้งแต่แรกในสิบกระบวนท่าแรกซูจือเหลียงโดนฉินลู่รุกเข้าชกไม่ยั้งแต่เมื่อผ่านไปสิบกระบวนท่าแล้วซูจือเหลียงก็เริ่มเป็นฝ่ายควบคุมจังหวะจนถึงกระบวนท่าที่ยี่สิบแปดการต่อสู้ก็ยุติลง ที่จริงแล้วเดิมทีซูจือเหลียงสามารถที่จะยุติการต่อสู้ได้ในช่วงกระบวนท่าที่สิบห้าแต่นี่เป็นการต่อสู้ครั้งแรกของเขาไม่อยากที่จะยุติการต่อสู้ลงอย่างรวดเร็ว ดังนั้นจึงตั้งใจยอมอ่อนเชิงให้ เห็นสภาพการเหมือนกับที่หลินหยุนคาดเดาไว้ไม่มีผิดเพี้ยนเซ่เทียนหัวตะลึงอย่างมากพูดด้วยท่าทีที่เลื่อมใสคุณท่านหลินท่านเทพจริงๆหลิวเฉิงเฟิงสีหน้าท่าทางไม่ดีคิดไม่ถึงว่าหลินหยุนจะทายได้อย่างแม่นยำฉินลู่กลับคืนสู่ทัพฝ่ายตระกูลฉินอดทนต่อบาดแผลและความเจ็บปวดในร่างกาย คำนับแล้วพูดกับฉินอูชีว่าฉินลู่ไม่มีความสามารถทำให้ตระกูลฉินสูญเสียเกียรติและความน่าเกรงขาม ฉินอูชีพูดด้วยสีหน้าอันหม่นหมองว่านายทำเต็มที่แล้ว รีบไปพักรักษาอาการเถอะ การต่อสู้ในยกถัดไปข้าจะเป็นผู้เข้าประลองเอง เมื่อฉินอูชีพูดจบก็กระโดดขึ้นไปสู่พื้นที่ว่างข้างศาลา เซ่เทียนหัวเห็นดังนั้นพูดด้วยความเย้ยหยันว่าฉินอูชีนี่ท่านต้องการที่จะออกโรงประลองฝีมือเองเลยเหรอเท่าที่เห็นตระกูลฉินของท่านไม่เหลือใครแล้วใช่ไหม ชินอูชีพูดอย่างเย็นชาว่าไม่ต้องมาพูดพร่ำเพรื่อเอาชนะข้าได้ท่านจึงจะมีสิทธิ์ที่จะโอ้อวด ซูจือเหลียงส่งเสียงฮึมเตรียมที่จะบุกเข้าโจมตี หลินหยุนพูดขึ้นกระทันหันว่าเขาระดับพรสวรรค์ นายไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขากลับเข้ามาเถอะ ซูจือเหลียงตะลึงชั่วขณะหันกลับไปมองที่หลินหยุนจิตใจไม่ยินยอมอย่างมากแต่ไม่กล้าที่จะขัดขืนต่อหลินหยุนจึงหันหลังกลับมายืนอยู่ข้างหลินหยุน นี่มัน เซ่เทียนหัวมองไปที่หลินหยุนด้วยความตะขิดตะขวงใจซูจือเหลียงยังไม่ทันได้ประลองฝีมือก็กลับเข้ามาแล้ว แบบนี้หมายความว่าอย่างไร แต่ว่าซูจือเหลียงสามารถช่วยเขาเอาชนะได้แล้วหนึ่งยกเขาจึงไม่กล้าที่จะพูดอะไรมาก ไม่มีทางเลือกเซ่เทียนหัวทำได้เพียงมองไปที่หลิวเฉิงเฟิงคารวะและพูดด้วยรอยยิ้มว่าปรมาจารย์หลิวครั้งนี้คงจะต้องรบกวนท่านแสดงฝีมือแล้ว มองไปยังหลินหยุนพูดอย่างเหยียดหยามว่าไอ้หนุ่มน้อยนับว่านายยังรู้จักตนเองดีพอ รู้ถึงความเก่งกาจของนักบูพันสวรรค์ไม่อย่างนั้นอาจารย์ของนายคงจะไม่มีชีวิตกลับมาได้อีกตลอดไป ซูจือเหลียงมองไปที่หลิวเฉิงเฟิงราวกับว่ามองไปที่คนโง่อย่างไรอย่างนั้นคนผู้นี้รู้สึกว่าตนเองดีเป็นน่าพอใจอยู่ตลอดทั้งที่จริงไม่ทราบเลยว่าหลินหยุนมีความสามารถเก่งกาจมากเพียงใด หลินหยุนก็ไม่อยากที่จะถือโทษโกรธเคืองกับผู้ที่เสมือนกบในกะลาเช่นนี้ยังคงเก็บเงียบไม่พูดอะไร หลินหยุนไม่พูดหลิวเฉิงเฟิงกลับนึกว่าหลินหยุนหวาดกลัวจึงหัวเราะเยาะเย้ยกระโดดไปที่ด้านตรงข้ามของชินอูชี ข้าคือหลิวเฉิงเฟิงแห่งเว่ยเหอท่านคือผู้ใดบอกชื่อเสียงเรียงนามของท่านมา แต่ไหนแต่ไรข้าไม่เคยประลองยุทธกับผู้ที่ไม่มีชื่อเสียงเรียงนามหลิวเฉิงเฟิงกล่าวด้วยท่าทางโอหัง หลิวเฉิงเฟิงฝ่ามือเหล็กแห่งเมืองเว่ยเหอที่แท้ก็คือท่านนั่นเองชินอูชีกล่าว หลิวเฉิงเฟิงเงยหน้าขึ้นพูดพร้อมกับท่าทางหยิ่งยโสว่าในเมื่อท่านเคยได้ยินชื่อเสียงของข้ามาก่อนแล้ว หากตอนนี้จะยอมแพ้ก็ยังทันจะได้ไม่ทำให้ร่างกายต้องบาดเจ็บและทรมาน เฮ้อเฮ้อชินอูชีแห่งตระกูลฉินมาลองทดสอบรับพลังฝ่ามือเหล็กของท่านชินอูชีกล่าวอย่างเย็นชา หลิวเฉิงเฟิงส่งเสียงหึมเจ้าพวกโง่เขลาและดื้อรั้น จากนั้นฝ่ามือของหลิวเฉิงเฟิงได้รวบรวมพลังอยู่ที่บริเวณหน้าอกตัวเขาเปรียบเสมือนสายลมลอยพุ่งตรงไปยังชินอูชี เตรียมรับพลังฝ่ามือของข้า ชินอูชีไม่หลบหลีกยกหมัดขึ้นรอหลิวเฉิงเฟิงเข้ามาแล้วก็ชกออกไป ทั้งสองคนแลกพลังหมัดกันไปมาต่อสู้กันด้วยฝีมือที่เท่าเทียมมองดูจากพลังยุทธของทั้งสองแล้วไม่มีใครเป็นรองใคร เซ่เทียนหัวพูดบ่นไม่หยุดหวังว่าปรมาจารย์จะเป็นผู้ชนะปรมาจารย์หลิวจะต้องชนะอย่างแน่นอน พลังยุทธของหลิวเฉิงเฟิงก็ถึงระดับขั้นพรสวรรค์การห้ำหั่นกันระหว่างนักบุพสวรรค์ทั้งสองคนเป็นภาพที่งดงามตระการตาอย่างมากลบล้างจินตนาการของคนธรรมดาทั่วไปทั้งหมด ก็เหมือนกับว่ากำลังดูละครจอมยุทธอาจจะดูเดือดเลือดพล่านมากยิ่งกว่าละครจอมยุทธก็เป็นได้เพราะว่ากระบวนท่ามากมายในหนังจอมยุทธไม่สามารถถ่ายออกมาเป็นละครได้แต่นักบุพสวรรค์ที่แท้จริงกลับสามารถแสดงกระบวนท่าเหล่านี้ออกมาได้อย่างง่ายดาย ซูจือเหลียงมองดูอย่างตาไม่กระพริบอุทานว่านักบุพสวรรค์เก่งกาจแกร่งกล้าเสียจริง หลิวเฉิงเฟิงผู้นี้แม้ว่าจะนิสัยไม่ดีแต่กลับมีพลังยุทธที่เก่งกาจมากเลยทีเดียว หลินหยุนพูดว่าเขาคงจะรับกระบวนท่าได้อย่างมากอีกไม่เกินสิบท่าภายในสิบกระบวนท่านี้จะต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอน สิบกระบวนท่าคงน้อยไปหน่อยหรือเปล่าซูจือเหลียงไม่ค่อยอยากจะเชื่อ ในระหว่างการต่อสู้หลิวเฉิงเฟิงแอบบ่นบ้างเพราะตอนแรกเริ่มเขาไม่รู้สึกว่าพลังยุทธของชินอูชีจะเก่งกาจมากเท่าใด แต่ว่าหลังจากที่ต่อสู้กันไปสักพักหลิวเฉิงเฟิงรู้สึกว่าต่อให้เขาจะบุกจู่โจมอย่างไร ชินอูชีก็สามารถรับมือได้อย่างง่ายดาย ที่น่าแปลกที่สุดคือยิ่งหลิวเฉิงเฟิงโจมตีออกอาวุธรุนแรงมากแค่ไหนชินอูชีตอบโต้กลับมาก็รุนแรงมากขึ้นเท่านั้น หลิวเฉิงเฟิงเริ่มที่จะหงุดหงิดแต่ชินอูชีกลับยิ่งจะสงบมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากผ่านไปห้ากระบวนท่าหลิวเฉิงเฟิงเตรียมพลังโจมตีเป็นครั้งสุดท้าย การโจมตีปะทะที่รีบร้อนผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คงจะทราบกันดี หลิวเฉิงเฟิงถูกชินอูชีชกเข้าที่หน้าอกอย่างจังร่างกายลอยออกไปไกล ซูจือเหลียงมองไปที่หลินหยุนด้วยท่าทางเคารพและเลื่อมใส อาจารย์บอกว่าภายในสิบกระบวนท่าจะต้องพ่ายแพ้ เขายืนหยัดได้เพียงแค่ห้ากระบวนท่าเท่านั้น อาจารย์ท่านเทพจริงๆเซ่เทียนหัวลุกยืนขึ้นพูดอย่างหวาดผวาว่าปรมาจารย์หลิวก็พ่ายแพ้แล้ว ตอนนี้จะทำอย่างไรดี เดินกลับไปนั่งที่ศาลามองไปที่เซ่เทียนหัวแล้วพูดว่าท่านเซ่พลังยุทธของเขาเกรงว่าน่าจะเข้าใกล้ระดับขั้นพรสวรรค์สูงสุดแล้วข้าเพียงแค่มีทักษะด้านนั้นๆติดตัวมาแต่กำเนิดโดยไม่ต้องฝึกฝนอยู่ในระดับขั้นพรสวรรค์ชั้นสูง จึงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา แม้ว่าหลิวเฉิงเฟิงจะพ่ายแพ้แล้วแต่ก็แสดงพลังยุทธให้เห็นเป็นที่ประจักษ์กันแล้ว เซ่เทียนหัวไม่กล้าที่จะล่วงเกิน ปรมาจารย์หลิวพูดเกินไปแล้วพลังยุทธของท่านทุกคนได้ประจักษ์กันไปแล้ว เพียงแต่ชินอูชีผู้นั้นมีฝีมือที่เก่งกาจมากกว่าเล็กน้อยวันใดวันหนึ่งท่านคงจะสามารถมีพลังยุทธที่เหนือกว่าเขาได้แน่นอนเซ่เทียนหัวกล่าวอย่างนอบน้อม ชินอูชียืนอยู่ที่พื้นที่ว่างด้านนอกของศาลามองไปที่เซ่เทียนหัวด้วยท่าทางที่โอ้อวดพูดอย่างเย็นชาว่าเซ่เทียนหัวนายยอมแล้วหรือยัง เซ่เทียนหัวโกรธเคืองอย่างมากแต่หลิวเฉิงเฟิงก็พ่ายแพ้แล้วฝ่ายเขาทางนี้ไม่มีใครที่จะออกมาต่อสู้ได้อีกแล้ว ท่านเซ่ทำไมไม่ลองเชิญคุณท่านหลินออกมาประลองยุทธศักดิ์ยกละอูกัวซ่วงที่อยู่ด้านข้างพูดขึ้นมาอย่างกระทันหัน เซ่เทียนหัวและท่านอื่นต่างคิดกันว่าที่พึ่งของหลินหยุนก็คือซูจือเหลียง ดังนั้นจึงมองข้ามหลินหยุนไป แต่ว่าอูกัวซ่วงให้ความสนใจในตัวหลินหยุนมาโดยตลอดดูจากอากัปกิริยาที่ซูจือเหลียงปฏิบัติกับหลินหยุนนั้นอูกัวซ่วงรู้สึกว่าซูจือเหลียงไม่เหมือนว่าจะเป็นอาจารย์ของหลินหยุนเลย กลับตรงกันข้ามอูกัวซ่วงรู้สึกว่า หลินหยุนเหมือนจะเป็นอาจารย์ของซูจือเหลียงเสียมากกว่า นอกจากนี้เมื่อครู่ที่หลินหยุนทำนายผลแพ้ชนะของการต่อสู้ต่างก็แม่นยำมากอูกัวซ่วงรู้สึกว่าหลินหยุนคงไม่ธรรมดาเหมือนกับที่แสดงออกมาให้ทุกคนเห็นกันอย่างแน่นอน สายตาของเซ่เทียนหัวมองไปที่หลินหยุนวิชาการทำนายของหลินหยุนเขาเลื่อมใสอย่างมากแต่หากพูดถึงการต่อสู้แล้วเซ่เทียนหัวไม่คิดว่าหลินหยุนจะเก่งกาจไปกว่าฉีหมิง แต่ว่าเมื่อเห็นสายตาที่เฝ้ารอคอยของอูกัวซ่วงแล้วอีกทั้งเซ่เทียนหัวเองก็ไม่มีใครจะเป็นมาเป็นตัวแทนในการประลองยุทธ เซ่เทียนหัวจำใจคิดว่าจะต้องทดลองดูกันสักตั้งคารวะไปทางหลินหยุนแล้วพูดว่าคุณท่านหลิน หากท่านมั่นใจว่าจะสามารถเอาชนะชินอูชีได้ ก็ขอเชิญท่านแสดงฝีมือเพื่อช่วยเหลือพวกข้าด้วย หลิวเฉิงเฟิงหัวเราะอย่างเย็นชาสีหน้าท่าทางเต็มไปด้วยความเหยียดหยามท่านเซ่ เขาเป็นคนธรรมดาที่แม้แต่ชี้แท้ก็ยังฝึกฝนไม่สำเร็จให้เขาไปประลองยุทธไม่ใช่ส่งเขาไปตายหรอกเหรอ ไม่ต้องพูดถึงเขาเลยต่อให้อาจารย์ของเขาไปประลองก็ไม่สามารถรับมือกับหนึ่งกระบวนท่าของชินอูชีได้ความแตกต่างระหว่างพรแสวงกับพรสวรรค์ ก็เปรียบได้กับร่องน้ำที่กั้นกลางระหว่างภูเขาไม่มีใครสามารถข้ามผ่านไปได้ บทที่แปดสิบหกอ่อนแอแต่กำเนิดดั่งมดน้อย นี่มัน เดิมทีเซ่เทียนหัวจำใจคิดว่าจะต้องทดลองดูกันสักตั้งแต่ตอนนี้ก็ต้องจำยอมที่จะถอนตัวออกกลางคัน คิดไม่ถึงว่าหลินหยุนจะพูดขึ้นอย่างกระทันหันท่านเซ่ให้เงินค่าหนึ่งร้อยล้านข้าจะเอาชนะการต่อสู้ครั้งนี้ให้แก่ท่าน ภาพเหตุการณ์นี้เหมือนกับตอนที่เกิดขึ้นในบ่อนพนันอย่างไรอย่างนั้น ทันใดนั้นเซ่เทียนหัวก็เกิดความมั่นใจขึ้นในตัวหลินหยุนอีกครั้งครานั้นที่บ่อนพนันเขาก็รู้สึกว่าหลินหยุนคงจะไม่มีทางชนะพนันได้แต่หลินหยุนก็เอาชนะได้ไม่ใช่เหรอ ครั้งนี้ไม่แน่ว่าหลินหยุนอาจจะสร้างปรากฏการณ์เหมือนครั้งก่อนนั้นก็เป็นได้อีกทั้งตอนนี้เซ่เทียนหัวก็ไม่มีทางเลือกอื่นใดอีกแล้ว ตกลงคุณท่านหลินหากท่านสามารถเอาชนะการต่อสู้ครั้งนี้ให้แก่ข้าได้ข้าจะให้เงินท่านหนึ่งร้อยล้านการต่อสู้ในครั้งนี้มีความเกี่ยวพันไปถึงเขตพื้นที่ปกครองทั้งหมดของเซ่เทียนหัวไม่เพียงแค่หนึ่งร้อยล้านหากว่าหลินหยุนเอาชนะได้ หนึ่งพัน ล้านเซ่เทียนหัวก็ยอมจ่ายให้โดยไม่ขมวดคิ้วใด ฮ่าฮ่า หลิวเฉิงเฟิงพูดด้วยท่าทางที่เหยียดหยามไอ้หนุ่มน้อยชินอูชีเป็นนักบู๊ที่มีทักษะด้านนั้นๆติดตัวมาแต่กำเนิดโดยไม่ต้องฝึกฝน พลังยุทธถึงขั้นเปรียบได้กับนักบู๊พสวรรค์สูงสุดเลย นายจะเอาอะไรไปสู้กับเขา คิดเพ้อเจ้อเหลวไหลเสียจริง หลินหยุนมีสีหน้าที่หมดหวังมองไปที่หลิวเฉิงเฟิงที่ใบหน้าเต็มไปด้วยความเหยียดหยามพูดขึ้นพร้อมกับรอยยิ้มที่แปลกก็แค่นักบู๊พสวรรค์เองไม่ใช่เหรอเพียงแค่ข้าต้องการ ก็สามารถมีได้ทุกเมื่อ หลิวเฉิงเฟิงหัวเราะฮ่าฮ่าขึ้นเสียงหัวเราะเต็มไปด้วยการดูหมิ่นเหยียดหามไอ้หนุ่มน้อย นายคิดว่านักบู๊พสวรรค์เป็นผักกาดขาวข้างทางงั้นเหรอ นายต้องการก็สามารถมีได้ มันเป็นเรื่องที่ตลกขบขันเสียจริง ท่านเซ่เขาผู้นี้คงเป็นบ้าไปแล้วจริงๆข้าเตือนให้ท่านรีบคิดหาวิธีการใหม่เสียแต่เนิ่นๆอย่าไปเสียเวลากับเขาผู้นี้อีกเลย หลินหยุนไม่ได้สนใจอะไรเขาแล้วก็นำยาเม็ดหนึ่งออกมายื่นไปให้กับซูจือเหลียงที่กำลังตกตะลึงอยู่ทานมันเข้าไป ซูจือเหลียงได้กลิ่นความหอมที่ระเหออกมาจากยาเม็ดนั้นท่าทางดีใจรับยาเม็ดนั้นมาแล้วก็กลืนลงไปทันที เสียงพูดของหลินหยุนก็ค่อยๆดังขึ้นขับเคลื่อนพลังเพื่อปรับลมปราณ ซูจือเหลียงรีบขับเคลื่อนพลังอย่างเงียบๆดูดรับพลังจากยาเม็ดนั้น เซ่เทียนหัวและทุกคนมีท่าทางที่อยากรู้อยากเห็นไม่เข้าใจว่าหลินหยุนกำลังทำอะไรอยู่ หลิวเฉิงเฟิงมีสีหน้าที่ซีเซียวเขาเป็นผู้ที่รู้จักรู้คุณภาพของสิ่งของดี จึงทราบได้ว่ายาเม็ดนั้นเมื่อครู่นี้ของหลินหยุนมีคุณค่าสำคัญมากเพียงใด หรือว่าเขาจะสามารถสร้างนักบู๊พสวรรค์ให้เกิดขึ้นได้จริงๆงั้นเหรอคงไม่มันคงเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน หลิวเฉิงเฟิงฝึกฝนบูมากว่าหลายสิบปีในปีนี้เองที่เพิ่งจะฝึกถึงระดับขั้นพรสวรรค์ความเจ็บปวดนี้มีเพียงหลิวเฉิงเฟิงผู้เดียวเท่านั้นที่ทราบดี หลินหยุนจะสามารถสร้างนักบูพรสวรรค์ขึ้นได้ภายในช่วงเวลาอันสั้นเช่นนี้ได้อย่างไรกันมันไม่ถูกต้องตามหลักความเป็นจริงทางวิทยาศาสตร์หลิวเฉิงเฟิงคงจะลืมไปแล้วว่าการดำรงอยู่ของนักบูนั้นที่จริงมันก็ไม่ได้ถูกต้องเป็นจริงตามหลักวิทยาศาสตร์สักหน่อย แม้ว่ายาเม็ดนั้นของนายจะล้ำค่ามากเพียงใดก็คงไม่สามารถที่จะทำให้นักบูพรแสวงผู้หนึ่งกลายเป็นนักบูพสวรรค์ได้ในเวลาอันสั้นขนาดนี้มิเช่นนั้นแล้ว การฝึกฝนที่ทะลุข้ามขั้นนั้นค่อนข้างอันตรายโดยเฉพาะในเวลาสถานการณ์เช่นนี้ แต่ว่าหลินหยุนก็มีความมั่นใจอย่างที่สุดซึ่งรับรองได้ว่าซูจือเหลียงจะไม่เป็นอันตรายใดๆฝั่งตรงข้ามฉินอูชีก็มองไปที่หลินหยุนด้วยความอยากรู้อยากเห็นในใจสงสัยว่าไอ้หนุ่มคนนี้กำลังทำอะไรหรือว่าเขาเตรียมที่จะสร้างนักบุพสวรรค์ให้ถือกำเนิดขึ้นในที่แห่งนี้ น่าขันเสียจริง ดังการขึ้นสู่สวรรค์จำต้องกลายเป็นนักบุพสวรรค์ก่อนจึงจะนับว่าได้เข้าสู่ประตูวงการบูอย่างแท้จริงหากว่าดินแดนพรสวรรค์นั้นง่ายต่อการเข้าถึงถ้าอย่างนั้นนักบุพสวรรค์ก็ไม่มีคุณค่าใด ฮ่าฮ่า ชินอูชียิ้มเยาะในใจข้าจะให้เวลานายดูสิว่านายจะสามารถทำอะไรออกมาให้ได้ชมได้เห็นกัน เวลาที่ดำเนินผ่านไปลมหายใจในร่างของซูจือเหลียงยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นฟ้าดินและชี่ทิพย์บริเวณรอบๆเกิดแรงปะทุขึ้นอย่างชัดเจน หลิวเฉิงเฟิงแอบสงสัยและหวาดผวาในใจลักษณะนี้เหมือนว่าจะฝึกฝนทะลุขั้นสำเร็จแล้วจริง ฮ่าฮ่าเหรอ ยาเม็ดที่หลินหยุนให้ซูจือเหลียงทานนั้นก็คือยาปฐมภูมิที่กลั่นให้กับควินจินแม้ว่าเป็นเพราะสมุนไพรจะมีอายุไม่นานเท่าไหร่เมื่อเทียบกับยาปฐมภูมิที่แท้จริงแล้วนั้นก็มีความแตกต่างกันมาก แต่ทว่าสำหรับซูจือเหลียงผู้อาวุโสที่มีอายุมากทานยานี้แล้วจะยิ่งได้ผลดีมีประสิทธิภาพมากที่สุด ไม่เพียงแค่จะส่งผลให้ซูจือเหลียงลอกคราบเปลี่ยนแปลงร่างกายใหม่ทั้งหมดแล้วยังสามารถเพิ่มการบำเพ็ญฝึกฝนของซูจือเหลียงให้มากขึ้นเป็นเท่าตัวอีกด้วย เดิมที่ซูจือเหลียงก็มีพลังยุทธในระดับขั้นพรแสวงสูงสุดแล้วยาปฐมภูมิเม็ดนี้เพียงพอที่จะทำให้เขาทะลุถึงขั้นพรสวรรค์สูงสุดเลยทีเดียว เวลาสั้นๆแค่สิบนาทีผ่านไปคลื่นพลังแสงเส้นเบาบางที่สั่นไหวโชติช่วงพุ่งปรากฏออกมาจากร่างกายของซูจือเหลียง แม้ว่าคลื่นพลังแสงจะเบาบางก็ตามแต่กลับทำให้ทุกคนรู้สึกหวาดผวา ราวกับว่ามีชีวิตที่แข็งแกร่งกำเนิดขึ้นใหม่แสดงให้ผู้คนในโลกเห็นว่าเขามีตัวตนดำรงอยู่จริง หลิวเฉิงเฟิงสีหน้าเสื่องซึมแดนพรสวรรค์ ชินอูชีก็มีสีหน้าที่ตกตะลึงทะลุสู่ขั้นพรสวรรค์แล้วจริงๆด้วย คาดไม่ถึงว่าเขาจะทำสำเร็จทั้งสองคนมองไปที่หลินหยุนด้วยสีหน้าท่าทางซับซ้อน ลมหายใจของซูจือเหลียงยังคงแรงขึ้นสองนาทีจากนั้นถึงระดับขั้นพรสวรรค์ชั้นต้น ห้านาทีจากนั้นถึงระดับขั้นพรสวรรค์ชั้นสูง ถึงขนาดที่ว่า แอบมีลางสังหรณ์ที่จะสามารถสำเร็จทะลุไปถึงขั้นพรสวรรค์สูงสุดเลยทีเดียว พอได้แล้วหลินหยุนพูดสองคำนี้ออกมายื่นมือออกมากดสัมผัสไปในอากาศลมหายใจในร่างกายของซูจือเหลียงที่กำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนั้นหยุดชะงักในทันที ซูจือเหลียงค่อยๆลืมตาขึ้นลำแสงสองเส้นส่องสว่างขึ้นแวบหนึ่งแล้วก็หายไป ในที่สุดการฝึกฝนของซูจือเหลียงได้หยุดอยู่ที่ขั้นพรสวรรค์ชั้นสูง ซูจือเหลียงคุกเข่าลงไปที่เบื้องหน้าของหลินหยุนซาบซึ้งใจอย่างมากบุญคุณของท่านอาจารย์ลูกศิษย์ผู้นี้จะไม่ลืมเลือนไปตลอดชีวิต ยาปฐมภูมิเม็ดนี้ทำให้ซูจือเหลียงเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรมีเพียงซูจือเหลียงผู้เดียวเท่านั้นที่รู้อยู่แก่ใจแทบที่จะทำให้เขาได้ปรับเปลี่ยนกลายเป็นชีวิตใหม่หลินหยุนมีบุญคุณที่ได้ชุบชีวิตใหม่ให้กับเขา นักต้มตุ๋นอาวุโสผู้นี้ตระเวนไปทั่วกว่าครึ่งชีวิตในที่สุดก็บรรลุในสิ่งที่ตนต้องการความซาบซึ้งและคำขอบคุณของซูจือเหลียงที่มีต่อหลินหยุนไม่สามารถใช้คำพูดมาอธิบายได้ ท่านอาจารย์ ได้ยินซูจือเหลียงเรียกขานหลินหยุนเซ่เทียนหัวและทุกคนต่างพากันตกตะลึง หลินหยุนทำไมกลับกลายมาเป็นอาจารย์ของซูจือเหลียงไปได้ นี่มันเป็นมาอย่างไรกันแน่ อูกัวซ่วงพูดด้วยรอยยิ้มอันขมขื่นเมื่อครู่ทุกคนต่างคิดว่าซูจือเหลียงคืออาจารย์ของหลินหยุน คิดว่าที่พึ่งของหลินหยุนก็คือซูจือเหลียงที่แท้พวกเราเข้าใจผิดกันไปหมด หลิวเฉิงเฟิงมีท่าทีที่ไม่ค่อยเชื่อมองไปที่หลินหยุนจนถึงตอนนี้เขายังคงไม่กล้าที่จะเชื่อว่ามันคือเรื่องจริง ก็คงยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของชินอูชีอยู่ดีเขาแค่เพิ่งเข้าสู่ขั้นพรสวรรค์แต่ชินอูชีอยู่ในขั้นพรสวรรค์มาตั้งนานแล้วแม้แต่พลังยุทธก็เทียบเท่ากับขั้นพรสวรรค์สูงสุด หลินหยุนไม่ได้สนใจในตัวเขามองไปที่ซูจือเหลียงพูดว่ามีคนไม่เชื่อในพลังยุทธของนายแสดงให้เขาเห็นเป็นที่ประจักษ์หน่อย ตกลงซูจือเหลียงลุกขึ้นยืนจ้องมองไปที่หลิวเฉิงเฟิงอย่างเย็นชาความสามารถของตนเองมีไม่พอ อย่าคิดว่าคนอื่นจะเป็นเหมือนกับตัวนายไอ้คนไม่ได้เรื่อง หลิวเฉิงเฟิงหน้าตาแดงก่ำในพริบตา ซูจือเหลียงกระโดดไปยืนอยู่ที่ด้านหน้าของชินอูชีกลิ่นอายของความแข็งแกร่งส่งกลิ่นกระจายไปทั่วทั้งร่างกายเมื่อครู่ทำให้นายรอนานไปหน่อย ตอนนี้ข้าให้นายเป็นผู้ออกอาวุธลงมือก่อน ชินอูชีพูดอย่างเย็นชาว่านี่คือสิ่งที่นายชดเชยให้ข้าใช่ไหมไม่ต้องหรอกคนรุ่นหลังที่เพิ่งเข้าสู่ขั้นพรสวรรค์อย่างนายไม่ได้อยู่ในสายตาของข้าแม้แต่น้อย ถ้างั้นนายอย่าเสียใจภายหลังเด็ดขาดซูจือเหลียงมียิ้มแสยะบนมุมปากของเขาพูดว่าเตรียมพร้อมรับมือนะ พูดจบก็ชกหนึ่งหมัดไปที่ชินอูชี แม้ว่าจะมีพลังยุทธระดับแดนพรสวรรค์แต่ทว่าพลังหมัดนี้ของซูจือเหลียงมีพลังเหนือกว่าหมัดเมื่อครู่ของหลิวเฉิงเฟิง ชินอูชีมีสีหน้าที่ตกใจแอบพูดในใจว่าเป็นไปได้อย่างไรพลังยุทธของเขาก็แค่ระดับขั้นพรสวรรค์ชั้นสูงแต่พลังของหมัดนี้เทียบได้กับขั้นพรสวรรค์สูงสุดเลยทีเดียว หลิวเฉิงเฟิงที่อยู่ด้านในศาลาก็มีท่าทีที่ตกตะลึงในใจหวาดผวาแล้วพูดว่ามันเป็นไปไม่ได้ ทำไมเขาจึงแข็งแกร่งมากมายขนาดนี้ พลังยุทธของหลิวเฉิงเฟิงก็อยู่ในขั้นพรสวรรค์ชั้นสูงแต่เมื่อเปรียบเทียบกับนักบุพสวรรค์ชั้นสูงหน้าใหม่อย่างซูจือเหลียงแล้วช่างแตกต่างกันหลายระดับเลยทีเดียว ซูจือเหลียงเพียงคนเดียวสามารถต่อสู้กับหลิวเฉิงเฟิงได้ถึงสิบคน แต่ว่า ข้อเท็จจริงปรากฏอยู่เบื้องหน้าพวกเขาไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ชินอูชีสีหน้าเคร่งเครียดระมัดระวังตั้งใจเป็นพิเศษเตรียมพร้อมพละกำลังทั้งหมดแล้วชกออกไปหนึ่งหมัด แต่ว่ายังไม่ทันได้ปะทะกับหมัดนั้นของซูจือเหลียงชินอูชีมีสีหน้าที่เปลี่ยนไปอย่างกระทันหันร้องตะโกนอย่างหวาดผวา เป็นไปได้อย่างไรพลังเพียงหมัดเดียวนี้เทียบเท่าได้กับการรวบรวมพลังหมัดของนักบุพสวรรค์สูงสุดเลยทีเดียว ตุ๊บ ชินอูชียังไม่ทันได้ตกใจก็ถูกหมัดของซูจือเหลียงชกลอยกระเด็นออกไปล้มฟุบไปยังพื้นกระอักเลือดออกมา เพียงหมัดเดียวทำให้ผู้เก่งกาจอย่างชินอูชีพบกับความพ่ายแพ้